โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะวันนี้กับผม QRITO นะครับเราอยู่กันกับเกม Scrap Mechanic นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่ ผมนี่กำลังสนใจนะฮะกำลังสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็ เพิ่งจะออกใหม่ด้วยนะฮะ เกมนี้นี่ก็เป็นเกมสำหรับคนที่แบบชอบสร้างอะไรแบบนี้เลยนะ สร้างรถสร้างบ้านอะไรเงี้ยโอ้โหสุดยอดผมลองเล่นดูแล้วแม่งใช้ได้วะครับ คือปกติผมเป็นคนที่ไม่เล่นเกม ประมาณนี้เท่าไหร่อ่ะ ยับ แต่เฮ้ยเล่นแล้วติดใจจริงเว้ยนะฮะ อ่าสำหรับเกมนี้นะมันก็จะมีอ่าคู่มือมาให้เรานะฮะตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะฮะมีบอกทุกอย่างครับผมนะคุณสงสัยอะไรคุณมาอ่านในนี้แม่งมีครบเว้ยบอกเลย นะครับ <coughs> แล้วก็เนี่ยฮะกดตัว บี นะครับ เราจะเลือกชิ้นส่วนพวกเนี้ยอ่า อันนี้ก็เปลี่ยนคือเราอยากสร้างอะไรก็สร้างเลยแต่ตอนนี้มีแค่โหมดเดียวนะครับผมคือโหมด Creative นะฮะ ตอนนี้ ยังไม่มีโหมดอื่นเพิ่มเข้ามานะครับผมแต่ว่า ในอนาคตก็น่าจะมีนะฮะ แต่ตอนนี้มีแค่นี้อยู่นะครับนะซึ่งอุปกรณ์หลักๆเลยนะที่ผมพอใช้เป็นนะฮะ ก็คืออุปกรณ์ที่มันมีให้ตั้งแต่ตอนเริ่มนะฮะ กับพวก Thruster อะไรพวกเนี้ยนะ Electric Engine กับ Gas Engine นี่ผมไม่รู้ว่ามันต่างไงนะเดี๋ยวเป็นโอเคครับอ่า สำหรับ วันนี้ผมก็จะมาสร้างให้ดูนะครับผมมาสร้างสร้างรถนะฮะในแบบที่ มั่วๆของผม <laughs> โอเคกดตัว X ปุ๊บปุ๊บอ่า ตัวเรานี่เป็นเหมือนคนแค่อะไรอย่างนี้เลยนะ ตัวเล็กๆอ่ะไอ้สัตว์ อ่า อันดับแรกมันก็ต้องวาง โอ้เวียนวาง อันนี้เป็นเหล็กนะฮะ เหล็กนี้จะ มันจะหนักนะครับผมอะ ถ้าเป็นเหล็ก เดี๋ยวผมชอบผมเลยเอาเหล็ก โอเค มาที่นั่งนะกด Q เปลี่ยนทิศทางนะครับ เปลี่ยนทิศทางของไอเนี่ย ปึ๊บ ง้อ จริงป่ะ โอเคเราก็วางแล้วแต่เลยนะฮะที่จริงแล้วแต่ว่าจะวางตรงไหน โอเคครับหลังจากเราได้ประมาณนี้แล้วก็ ต่อมาเราก็จะทำเดี๋ยวนะกดผิดโอเคทำล้อนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมคิดไปแล้วครับว่าจะเอา จะเอาแบบไหน ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้คือแบบ แล้วแต่ความคิดใครเลยนะเนี่ยมันสร้างสรรค์จริงๆเกมเนี้ยพูดเลย ตามใจฉันน่ะอยากสร้างยังไงก็สร้างได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันแบบ ถ้าเกิดมันคุณอยากจะไปอันนี้ข้างล่างอะแต่มันทำไม่ได้ก็ เราก็กด ลูกศรในคีย์บอร์ดนะครับผมเลื่อนไอ้ตัวนี้ได้ โคตรจะ โคตรจะ perfect อะ มันมีประโยชน์จริงๆปึ๊บ ปึ๊บนี่กูจะสร้างอะไรของกูเนี่ย โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่ำกว่านี้อีก อ่าครับผมพอได้มาสักระดับหนึ่งนะฮะเราจะสร้าง ไอ้ตัวหมุนนะครับผมนะเวลา ถ้าล้อหมุนได้ก็ใช่อยู่ครับแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มีขั้วหมุนนะยังไงดีจะพูดว่าไงดี แบบเราจะเลี้ยวอะไรไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ อย่างนี้ครับอันนี้เป็นวิธีที่ ลองเล่นดูว่ามันก็น่าจะทำได้ประมาณนี้แหละฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีวิธีอื่นอีกหรือเปล่านะครับ ปึ๊บเนี่ย คือเอาขั้ว ไอ้นี่มาไว้ตรง ก่อนจะเป็นบล็อกอีกเออ อธิบายยังไงก็ตามนี่แหละนะฮะ แล้วก็ เอาล้อมาใส่ แต่ก่อนจะเอาล้อใส่เราต้องเอาไอ้ขั้วนี้มาใส่ก่อนนะฮะไม่งั้นล้อจะไม่หมุน อ่า รถบ้าเลย <laughs> แม่งรถบ้าเลยวะเนี่ยสัส ล้อมันจะชนกันปะเวลามันหมุนเนี่ยพืดพืดไม่น่าชนเนาะ โอเค รถผมนี้ไม่มีความ balance ในตัวเองเลยทีเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยผิดจีผิดอันเนี่ยฮะ โอ้เปลี่ยนให้ตาย โอเค เดี๋ยวเราจะทำด้านหลังนะครับคราวนี้ ข้างหลังก็เรียบง่ายนะไม่ต้องไปอะไรเยอะ ข้างหน้านี่แม่งเยอะละ อ่าประมาณนี้ คือปกติคุณจะทำ ไอตัวหมุนด้านหลังก็ได้นะฮะแต่ผมผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะทำเป็นล้อไปเลยนะฮะเพราะว่า มีแค่ด้านหน้าสำหรับผมก็พอแล้ว โอเค โอ้โหรถหาอะไรเนี่ย <laughs> รถหาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็ ใช้ ไอตัวเนี่ย อุปกรณ์นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า connect connection ไอสัตว์ <laughs> ลิ้นพันกันนี่เฮ้ย connection tool นะครับผม ก็ เราก็ลากไอตัวควบคุมเนี่ยมาใส่กับ engine มันนะฮะแล้วก็ เอา engine เนี่ย ลากใส่ล้อนะครับตรงตรงที่เป็นล้อเท่านั้นนะ ให้ล้อมันหมุนได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า แล้วพอเสร็จปุ๊บมันจะมีขั้วสองอันเนี้ยนะฮะ ถ้าเราเกิด ไม่เอาอะไรมาใส่เนี่ย มันจะหมุนเองแบบ หมุนสามร้อยหกสิบองศาเลยอะเออ แล้วก็ให้เราลากเออ จากตัวควบคุมนะครับผม มาใส่ งดปึ้งเนี่ย ไอตัวสองตัวนี้ก็จะควบคุมได้นะครับ ตามใจเราแล้ว นะฮะ โอเค สำหรับใครที่เล่นแล้วแม่งล้อไม่หมุนว่ะเนี่ย คุณต้องมาดูตรงนี้ฮะ มันจะเปลี่ยนได้อยู่ครับว่าให้ทิศทางมันล้อหมุนไปทางไหน แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นทิศทางเดียวกัน ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย เดี๋ยว เอานี่ออก โอ้โห หนักชิบหายอ่ะ อ่า แล้วก็มันสามารถละเอ เขาเรียกไง ปรับระดับความเร็วรถได้นะฮะ นี่ มาปรับได้เลยจากเครื่อง engine ตรงนี้ ปึ๊บ เดี๋ยวลองขับดูดิ รถหาเลยวะ <laughs> ว้า โอ้โห นี่แหละฮะ <laughs> ผมหามากเลยเวลาขับ แต่ว่าวัสดุที่ผมใช้นี่มันหนักมากนะครับผม อาจจะจำเป็นต้องปรับถึงระดับสุดท้ายเลย นะ เพราะว่าเหล็กแม่งหนักสัสๆ อ่า โอ้เฮียเฮียเฮียอ๋อ เออ โอ้ ผมก็ยังไม่รู้วิธีสร้างให้มัน balance นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับคนที่ประสบปัญหาเนี่ยฮะ คุณก็เอา ลากไอ้เมาส์มาใส่เครื่องมือไอ้ตัวนี้ฮะ ไอ้ลิฟต์เนี่ย แล้วก็กดคลิกซ้ายใส่ มันก็ย้ายได้นะฮะ ย้าย เนี่ยแบบนี้เลย อ๋อโอเค ผมรู้สึกว่าผมทำอะไรผิดพลาดนะฮะ คือบางทีเนี่ยถ้าเกิด ไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันหมุนแบบ ไม่ไม่ตรงตามที่ทางที่เราแบบอยากจะอันนั้นอะแบบยังไงดีวะ จะพูดยังไงดี เนี่ย เวลาขับ สมมติเรา เลื่อนเมาส์ไปทาง เอ้ยไม่ใช่ เลื่อนกดในคีย์บอร์ดนะ กด กดตัว ดีอะไรเงี้ย มันต้องไปทางซ้ายใช่ปะ แต่มันเสือกไปทางขวา เออ เราก็ต้องไปปรับตรงแกนตรงนั้นมันนะฮะ โอเค สรุปว่าแม่งมึงเร็วเกินไปละ แม่งเร็วเกินไปแล้วครับ อ่า แป๊บนึง ผมก็ยังไม่เซียนนะฮะ โอเค เอาประมาณนี้แหละ น่าจะพอดีละ อ่าฮะ <laughs> คอแม่ง โอเค มึงช้าไปหน้า <laughs> ตอนเช้าแม่งก็ช้าเกินนี่ฮะ ไหนมึงจะล้มอีกไหมสัตว์ <laughs> balance ไหมล่ะ มันต้องขึ้นเขา มองเลยว่าคันนี้นี่ balance มากครับอุ้ย ไอ้เหี้ย ขึ้นขึ้น จากที่ทำการลองผิดลองถูกมาเยอะเนี่ย ผมว่า สร้างแบบนี้นี่แม่ง น่าจะ balance ที่สุดนะฮะ เอาแบบ ข้างละสามร้อยไปเลย <laughs> มันจะได้ไม่ล้มนะฮะ ปุ๊บ อืม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนภูเขานะครับ ชมทัศนียภาพอืม เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆนะครับผมว่าสำหรับผม ก็ภาพมันแฟนตาซีอ่ะอืมก็ สวยก็ ธรรมดาแต่ว่าภาพเป็นแฟนตาซีนะเป็นเป็นการ์ตูนดีนะ โอเค ขึ้นไปทางนี้ได้ไหมวะ มันต้องได้สิ โอเคครับผมก็อันนี้คือจะไปจริงๆละอ่า สำหรับ part ต่อต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะเป็นสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่แหละฮะถ้าผมรู้อะไรขึ้นมานะ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ bye bye yes ตรงนี้นี่เหมาะจะสร้างบ้านบอกเลย